นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วแผนว่าจะจะมีอะไรยังไงต่อไป
ก็อาจจะมีร้านอื่นๆข้างเคียงที่แบบอยู่ใกล้ๆในในส่วนพื้นที่ที่มีอะค่ะแล้วก็อาจจะบอกว่า เอ่ออะไรของตลาดนัดนะคะเป็นรายละเอียด
อืมถ้าเกิดขมวดเป็นคำสั้นๆเราจะบอกอยากจะบอกอะไร
ของ ก็จะบอกว่าเอ่อตลาดนัดธรรมชาติมี เรื่องราวที่มีการแบ่งปันเป็นตลาดนัดแห่งการแบ่งปัน ก็อยากให้คนที่ยังไม่เคยเข้ามาก็เข้ามาแวะเข้ามาชม
อ่ามันเป็นการเหมือนการเชิญชวน
มีของธรรมชาติมีของอะไรที่เป็นอินทรีย์อะค่ะคนรักสุขภาพเหมาะที่จะมาที่นี่
ครับ ใช่
ประมาณนี้
แล้วยิ่งได้เหมือนกับ ได้ illustrate แบบนี้เข้าไปประกอบกับคำเหล่านั้นนะมันก็จะทำให้ดูจริงใจ และมันดูเป็นธรรมชาติจริงๆผมว่าอันนี้มันคือถ้าเกิดเราบวกความคิดเข้าไปมันสามารถจะเพิ่มมูลค่าในการทำงานของเราได้ นะครับ ดีครับ คือดูรู้เรื่องเลยว่าอะไรเป็นอะไร
พอพอได้ใช่ไหม
มีฝีมืออยู่ใช่ใช่
คือเหมือนฝีมือวาดเขาได้แล้วเนาะแต่ว่าใช่
ได้ครับคือจับได้ว่านี่มันคือเป็นเป็นแก้วเป็นชามเป็นหม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ชัดเจนมากอ่า
เด่นมากใช่
คือดูรู้เลย
รู้เลยว่านี่คือหม้อก๋วยเตี๋ยว
ใช่คือจับ character ของสิ่งต่างๆได้
ค่ะ
คือเป็นโต๊ะที่มีผ้าปูอะไรเงี้ยคือรู้สึกถึงผ้าเลย
ต่อให้แบบอ้าวโอเคคนอาจจะบอกเนี่ยผ้าปูมันเปรี้ยวเนี่ยไม่ก็ให้รู้เป็นผ้าปูก็พอแล้วอ่าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับแล้วยิ่งเสริมไปว่ามันมีอะไรอะไรมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่านั่นแหละเอาความตั้งใจเหล่านั้นนะออกมาเป็นองค์ประกอบของภาพให้ได้
อ่า
มันก็จะ complete ในแง่หนึ่งของ คือเราตั้งโจทย์ว่าโอเคเราอยากจะพูดถึงความการแบ่งปัน ของความเป็นธรรมชาติในนี้นะครับครับขอบคุณครับ ครับ
โหพี่ไผ่คะเป็นไงคะแต่ละคน
ขอบคุณครับโอ้ดีมาก ดีใจมาก
นี่เรียนกันไปใช้เวลาประมาณสักอาจจะชั่วโมงหรืออะไรนะก็ได้มาขนาดนี้
<laughs> ครับ นั่นแหละคือถ้าเรากลับไปที่คำแรกๆก็คือเข้าใจง่ายนะครับคือเขียนแล้วสามารถจะ
ค่ะ ค่ะ
อธิบายให้คน ที่มาเห็นต่อไปเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องราวที่เราอยากจะบอก คือภาพเขียนไม่สวยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราอยากจะสื่อสาร เราอยากจะมีขมวดปมอันนี้ให้เขาเข้าใจอย่างเงี้ยผมคิดว่า มันก็จะได้ ผล ประโยชน์ที่เราใส่ลงไปในบันทึกของเรา ในอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเรามาดูงานถ้าเกิดเราพัฒนางานไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าเออเรามาจากจุดเริ่มต้นนี้แล้วมันก็จะ มีงานที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ชัดเจนคมชัดมากขึ้นในการจะสื่อสารครับ ก็หวังว่าคงจะ ได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากจากการ ที่มาช่วย แชร์ความรู้ประมาณนี้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาบันทึกออกมาเป็นภาพนะโดยเดี๋ยวพี่ปัดขอสรุป ทั้งหมดสั้นๆอีกทีว่ามีหัวข้ออะไรสั้นๆอีกทีได้ไหมคะ
โอเค
ค่ะว่าถ้าเราจะวาดเนี่ยบันทึกเป็นภาพบันทึกความทรงจำเป็นภาพเนี่ยเราจะขมวดอะไรหัวข้ออะไรประมาณยังไงบ้างนะคะ
ก็ ครับ ได้ คือผมก็น่าจะกลับไปชาร์ตแรกเลยคือ
ค่ะ ให้เข้าใจง่ายใช่ไหมคะ
ที่เข้าใจง่ายคือเอาลูกศรเนี่ยชี้เข้าไปในหัวใจแล้วมันโคตรง่ายคือนะอันนี้คือรูปหัวใจที่เราต้องการ
อืม หัวใจของการวาดคือให้มันเข้าใจง่าย
ครับใช่
อืม
คือไม่ซับซ้อน
ค่ะ
ทั้งในแง่ของภาพเองที่จะใช้เป็นสื่อสารและ ข้อความที่มันกระชับ ที่มันตรงกับเป้าหมายที่เราอยากจะสื่อ
ค่ะ ค่ะ
คือสมมติมี headline ที่มันคมชัดแล้วที่เหลือมาอธิบายให้มันมีรายละเอียดลงไป มันก็จะทำให้
ค่ะ
เราสื่อสารได้ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือถ้าเกิดเรามีข้อมูลที่มัน เรียงลำดับต่อเนื่อง มันก็ทำให้เห็นเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายก็ ไอ้ความสวยงามเนี่ยมันจะตามมา ถ้าเกิดเราเห็นภาพรวมแล้วเรามาเติมแต่งใส่ลายเส้นที่สวยมีการกำกับการชี้เพิ่มเติม มันก็จะเป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ผมว่าสี่ข้อนี้ก็ถ้าเกิดเราทำได้ในงานบันทึกมันก็จะมีความสมบูรณ์ครับ
ค่ะนั่นแหละในส่วนของแบบองค์ประกอบภาพต่างๆการเตรียมอุปกรณ์การอะไรเมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วนะคะก็ถ้าใครสนใจแล้วแบบตามไม่ทันยังไงย้อนกลับไปดูไลฟ์ได้นะคะเดี๋ยวปิดจบตรงนี้แล้วสามารถดูย้อนหลังได้นะแต่สำหรับวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะแต่ละคนเอาคนใกล้ตัวเลยอะถามเนี่ย ได้รับความรู้พอได้ไหมคะพอได้ไหม ได้อะไรไปบ้างไหม
ได้ ได้ได้ได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย
เออก่อนและหลังเป็นไงคะ
อ่ะ ก่อน
กล้อง
ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือ จริงๆอ่ะเคยรู้แหละว่าเวลาเราจะจำอะไรอ่ะต้องต้องบันทึกเป็นภาพแต่ว่าด้วยความที่ไม่เคยได้รู้ทฤษฎีมาก่อนทำให้การบันทึกของเรามันอาจจะ เขาเรียกอะไรสเปะสปะอะค่ะแล้วก็ส่วนมากกลายเป็นว่าจบที่บันทึกเป็นข้อความมากกว่ารูปภาพทีเนี้ยเวลาเราจะนึกถึงเนี่ยบางครั้งมันนึกไม่ออกคือวันนี้ก็ได้ข้อมูลจากครูปัดแล้วก็ได้เทคนิคแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยถ้าเราได้ฝึกมือไปเรื่อยๆก็จะบันทึกของเราก็จะง่ายแล้วก็เร็วขึ้นค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะก็ เอาเอาเป็นอ่ะตัวแทนแล้วกันนะเมื่อกี้เป็นตัวแทนสำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ นี่ดีกว่าขอเสียงปรบมือให้ดีกว่าเป็นการขอบคุณนะคะขอบคุณที่พี่ปัดหรือครูปัดเนี่ยสละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทางบ้านเช่นกันที่ติดตามกันนะคะแล้วก็อย่าลืมใครอยากส่งการบ้านกับพี่ปัดก็ได้เลยนะคะแล้วก็พบกันที่ใหม่นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามกันขอบคุณมากๆกับทุกๆคนที่นี่และทางบ้าน
ก็ถ้าเกิด ใครมีงานก็ส่งมาในนี้เนาะ
อ่ะครูปัดบอกว่าถ้ามีงานก็ส่งมา
คอมเมนต์หรืออะไร
ส่งมาให้คอมเมนต์ได้นะโอเคขอบคุณมากค่ะคุณครูปัดของเรา <laughs> ขอบคุณมากขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งชอบมากชอบมากขอบคุณค่ะ และก็ขอบคุณสำหรับการติดตามกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ